วันนี้เราเจอกันตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นของวันพุธนะคะ แล้วก็อากาศดีๆ เย็นสบายๆ แต่ว่ามันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคกับอากาศในช่วงนี้เท่าไหร่เลยนะคะ สิ่งที่พูดถึงอันนั้นก็คือว่าฝุ่นที่เยอะๆนั่นเองค่ะ ฝุ่น PM 2.5 วันนี้เราจะมาคุยว่าตัว PM 2.5 มันส่งผลเสียยังไงกับร่างกายของเราบ้าง มันทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของการมีลูกยากจริงหรือเปล่า แล้วมันไปสร้างอะไรทำให้เราเกิดผลเสียยังไงได้บ้างนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ อันนี้เราก็ผ่านปีใหม่มาประมาณครึ่งเดือนละ แล้วก็ช่วงนี้อากาศดีทีเดียวค่ะ อากาศเย็นสบายนะคะ แล้วก็แต่ว่าข้อเสียเลยอ่ะ ข้อเสียหลักๆเลยของตอนนี้คือฝุ่น PM 2.5 ที่เยอะมากๆเลยนะคะ ตัวฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันเป็นฝุ่นที่มีขนาดเล็กมากๆ แล้วก็ร่างกายของเราอ่ะไม่สามารถที่จะกรองได้ด้วยการกรองในโครงสร้างของร่างกายที่ใช้ตัวขนจมูกในการกรองฝุ่นกรองสารไม่ให้เข้าสู่ร่างกายเราทางการหายใจนั่นเอง ทีนี้ตัวฝุ่น PM 2.5 ที่มันมีขนาดเล็กมากๆ 2.5 ก็คือเป็นขนาดแบบ 2.5 ไมครอนเล็กมากค่ะ มองไม่เห็นนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะเข้าไปทางการที่เราหายใจ แล้วด้วยความที่เขามีขนาดที่เล็กมากๆนั่นเอง เจ้าตัวฝุ่น PM ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะเข้าไปในเส้นเลือดฝอยของเรา แล้วก็ไปที่เส้นเลือด แล้วหลังจากนั้นก็จะไปตามอวัยวะอื่นๆของเราด้วยนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ สามารถส่งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการอยากมีลูกเข้ามาได้นะคะ วันนี้เราเปลี่ยนมาคุยกันในช่วงเย็นค่ะ หลังจากนี้เราจะคุยกันในช่วงตอนเย็นวันพุธนะคะ ก็เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ตัว PM 2.5 ว่าเขาส่งผลเสียยังไงบ้างนั่นเอง ตัว PM 2.5 เนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ่อยๆเนาะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอากาศดีอุณหภูมิไม่สูง อากาศเย็นสบาย แต่ว่าการเดิน outdoor ข้างนอกเวลาเราหายใจเข้าไปอ่ะ อย่างที่เรารู้สึกเลยก็คือเราจะรู้สึกว่าระคายเคืองแสบจมูก บางคนแสบตา นั่นก็เป็นเพราะว่าฝุ่นที่มันเยอะมากๆนั่นเอง ในลักษณะของฝุ่น PM 2.5 เนี่ยก็คือมันจะมีกรมเกี่ยวกับ การควบคุมมลพิษของตัวประเทศไทยของประเทศไทยอะค่ะ ที่เขาจะรายงานเป็นค่าเรียกว่าเป็น AQI นะคะ Air Quality Index นั่นเอง เขาก็จะมีการประเมินออกมาที่เราจะเห็นเป็นสีๆอะค่ะ ก็จะแบ่งเป็นสีนะคะ สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดง ถ้าหากว่าอยู่ในเกณฑ์สีส้ม สีแดง อันนี้เนี่ยแปลว่ามีความรุนแรง มีอันตรายต่อร่างกายของเราแล้วนะคะ ค่า AQI ที่ดีก็คือว่าจะ ดีเลยเป็นสีฟ้าค่ะรองลงมาเป็นสีเขียวโลโก้สีเหลืองเริ่มไม่ดีละสีส้มเริ่มส่งผลเสียต่อร่างกายเราทีนี้ในค่า AQI ที่เขารายงานออกมาเป็นสีสีอันนี้เนี่ยมันไม่ได้ตัวเลขที่บอกมาเนี่ยมันเป็นตัวเลขของ AQI นะคะมันไม่ใช่ตัวเลขของปริมาณตัว PM 2.5 อย่างเช่นในเลเวลของสีฟ้าค่ะก็คือจะเป็นในส่วนของ PM 2.5 ประมาณไม่เกิน 20-25 นั่นเอง AQI ในช่วงแรกก็จะไม่ค่อยต่างกันแต่ว่าถ้าค่าที่เกิน 50 ขึ้นไป เกิน 50 ในส่วนของปริมาณ PM 2.5 ที่เกิน 50 ขึ้นไปอันนี้เนี่ยค่า AQI ที่เขาวัดออกมามันก็จะเกิน100ค่ะโลโก้จะ แสดงออกด้วยสีส้ม ค่า AQI ที่เกิน 200 หรือว่าปริมาณ PM 2.5 ที่เกิน 90 91 ขึ้นไปอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในเลเวลของสีแดงซึ่งตัวสีส้มกับสีแดงอันนี้เนี่ยถือว่ามีอันตรายต่อร่างกายของเรานะคะ แล้วมาดูค่ะว่าตัวฝุ่น PM 2.5 อย่างที่หมอบอกไปช่วงแรกคือเนื่องจากขนาดเขาเป็นขนาดที่เล็กมากเขาจะเข้าไปสู่ในระบบเส้นเลือดของเราระบบเส้นเลือดฝอยไปสู่เส้นเลือดตามต่างๆของร่างกายแล้วก็สามารถที่จะไปยังตำแหน่งอื่นๆของร่างกายเราแล้วตัว PM 2.5 ตัวนี้เนี่ยถามว่าส่งผลเสียยังไงได้บ้างคะแปลว่าถ้าเขาเข้าไปในเส้นเลือดได้นั่นก็คือเขาไปได้ทุกอวัยวะของร่างกายเราไม่จำเป็นจะต้องมีผลเสียเฉพาะปอดหรือว่าผิวหนังหรือว่าบริเวณของดวงตาที่ได้รับการสัมผัสโดยตรงแค่นั้นนะคะ เจ้าตัว PM 2.5 ที่เข้าไปในร่างกายเราอ่ะผลเสียก็คือว่า เขาจะไปลดในส่วนของภูมิต้านทานของร่างกายเราเราก็จะเจ็บป่วยได้ง่ายค่ะหรือมีการระคายเคืองได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นมีแสบตาหรือว่าแสบจมูกสังเกตง่ายๆอากาศดีๆตอนนี้ถ้าเราเดินอยู่ outdoor เราจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ค่ะหายใจทีก็จะรู้สึกแสบจมูกเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะพอตัว PM 2.5 ถ้าเข้าไปในร่างกายเราอ่ะมันก็จะทำให้เกิดในส่วนของเซลล์อักเสบของร่างกายซึ่งตัวเซลล์อักเสบตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ระบบร่างกายของเราอ่ะมันต้องมีการซ่อมแซมตัวเองที่มากขึ้นกว่าปกตินั่นเองแล้วก็เขาก็จะมีการหลั่งสารพวกอนุมูลอิสระในร่างกายที่สูงขึ้นมันก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายเราทำให้ร่างกายของเราอ่ะมันเสื่อมได้มากขึ้นกว่าปกตินั่นเองนะคะ แล้วก็ทีนี้นอกจากนี้เองอ่ะถามว่าตัว PM 2.5 เรารับเข้ามาทางการหายใจแหละแปลว่ามันต้องไปที่ปอดอาจจะมีปัญหาในเรื่องของปอดอักเสบที่สูงขึ้นมีปัญหาในเรื่องของการระคายเคืองระบบทางเดินหายใจระบบอื่นๆก็จะมีผลด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่าตัว PM 2.5 เขาเข้าไปตามเส้นเลือดของเราเนื่องจากมีขนาดเล็กมากเข้าไปทางเส้นเลือดฝอยแล้วก็จะไปตรงเส้นเลือดใหญ่ๆของร่างกายในตำแหน่งอื่นๆเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายในระบบอื่นจากในเรื่องของการมีเซลล์อักเสบที่เกิดขึ้นการลดภาวะภูมิต้านทานของร่างกายเราหรือว่าการมีสารพวกฟรีแรดิคอลสารอนุมูลอิสระต่างๆในร่างกายเราที่สูงขึ้นทำให้ร่างกายของเราอ่ะมันมีความเสื่อมถอยมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้ถามว่าแล้วเจ้าตัว PM 2.5 คะมันมาจากไหนมันเป็นฝุ่นมันก็อาจจะมาจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ อย่างแรกนะคะเกิดจากการเผาไหม้อย่างที่สองเกิดจากการคมนาคมขนส่งต่างๆมันก็คือเป็นในเรื่องของการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองเนาะ แล้วทีนี้ถามว่าในบ้านเราในครัวเรือนเองล่ะคะมีไหม ง่ายๆเลยเจอบ่อยๆเลย บุหรี่ค่ะเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องของผลบุหรี่อีกทีนึงเลยนะคะแล้วก็นอกจากตัวบุหรี่แล้วเนี่ยที่มันจะมีฝุ่นมีสารพิษต่างๆออกมา อันที่เจอบ่อยๆปิ้งย่างหมูกระทะการประกอบอาหารในบ้านในส่วนของการปิ้งย่างมีการเผาไหม้มีควันต่างๆเหล่านี้มันก็จะมีในส่วนของฝุ่นเกิดขึ้นด้วยเช่นกันหรือในออฟฟิศของเราค่ะ ฝุ่นหรือว่าสารที่เกิดจากเครื่องปรินเตอร์ของเราตัวนี้เนี่ยก็จะเกิดในเรื่องของ PM 2.5 ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถามว่าแล้วเรารู้ว่าผลเสียมันเกิดขึ้นเหล่านี้แล้วมันจะป้องกันได้ไหมคะ ในการที่เราจะลด ความเสี่ยงในเรื่องของ PM 2.5 โดยตรงก็คือว่าหลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่ที่มีฝุ่นมีควันเยอะๆหลีกเลี่ยง PM 2.5 อยู่ในบ้านให้เยอะหน่อยแล้วก็บ้านของเราเองถึงแม้ว่าเราจะปิดบ้านนะคะฝุ่นก็เข้ามาได้เช่นกันเพราะงั้นก็ดูดฝุ่นทำความสะอาดให้บ่อยขึ้นเนาะมีเครื่องกรองอากาศไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองอากาศที่ขายอยู่หรืออันที่ง่ายๆเลยค่ะปลูกต้นไม้สีเขียวในบ้านนะคะแต่ข้อเสียของต้นไม้เวลากลางคืนนะเขาก็จะหลั่งคาร์บอนมอนอกไซด์เนาะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสดชื่นนั่นเอง ก็อย่างแรก ทำความสะอาดบ้านให้บ่อยขึ้นลดการที่มันจะทำให้มีในส่วนของความโอกาสของการที่จะมีฝุ่นเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่แล้วก็อันต่อมาค่ะเรารู้ว่าตัว PM 2.5 เนี่ยเข้ามาในกระแสเลือดได้ไปในระบบต่างๆของร่างกายได้การดื่มน้ำให้เยอะขึ้นมันก็จะเป็นการช่วยขับตัว PM 2.5 ออกจากร่างกายของเราโดยผ่านออกมาทางเส้นเลือดทางปัสสาวะนั่นเองค่ะ ในการป้องกันนะคะการป้องกันของเราก็คือว่าหลีกเลี่ยงการคอนแทคตัว PM 2.5 โดยตรง เนาะก็คือเป็นการใส่แมสนั่นเองตัวแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยที่เราใส่โดยทั่วๆไปอันนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะกรองตัว PM 2.5 ได้นะคะถ้าแมสที่จะใช้ได้อะก็จะต้องเป็นในระดับของ N95 ขึ้นไปค่ะ ทีนี้มาดูว่าเรารู้กันในภาพรวมของตัว PM 2.5 แล้วตัว PM 2.5 มันส่งผลเสียต่อการมีลูกหรือเปล่าคะ อย่างแรกเลยนะคะเอาง่ายๆในเรื่องของคุณภาพน้ำเชื้อเราพบว่าคุณผู้ชายที่สัมผัสกับ PM 2.5 หรือว่ามีฝุ่นควันเยอะๆไป expose กับส่วนนั้นมากๆเนี่ย มีหลักฐานมีการศึกษาวารสารทางวิชาการที่มีความน่าเชื่อถือมากพอสมควรเขารายงานว่าการที่เราสัมผัส PM 2.5 ในระยะเวลานานในปริมาณที่สูง เหล่านี้เนี่ยเราพบว่าเขาจะมีลูกยากเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 4-5% เลยทีเดียว นั่นสาเหตุก็เพราะว่าเจ้าตัว PM 2.5 เนี่ยค่ะ มันไปทำให้คุณภาพของตัวอสุจิลดลง จากต่างๆที่มีผลเสียในร่างกายเราอย่างเช่นมีสารอนุมูลอิสระเยอะขึ้น มีทำให้ตัวในเรื่องของตัวอสุจิมันมี DNA ที่แตกหักเสียหาย คุณภาพอสุจิเราก็จะแย่ลง แล้วก็ทำให้อสุจิตัววิ่งมันน้อยลง ตัว active มันลดลงค่ะ อันนี้ก็จะทำให้มีลูกยากแล้วนะคะ แล้วในส่วนของคุณผู้หญิงเองค่ะ ตัว PM 2.5 ที่มันทำให้มีในเรื่องของเราจะมาโฟกัสในส่วนของระบบเจริญพันธุ์นะคะ ก็คือว่ามันจะทำให้ในส่วนของรายงานพบว่ามีการตกไข่ที่ลดลงค่ะ คุณภาพไข่ของเราลดลง มีสารอนุมูลอิสระในร่างกายที่สูงขึ้น พบว่ามีค่า AMH ที่ลดลงไปได้เยอะทีเดียว ทีนี้ค่า AMH คืออะไรคะ AMH มันก็คือตัว anti-Mullerian hormone ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึง ovarian reserve เป็นสิ่งที่พูดถึงในเรื่องของทุนสำรองของรังไข่เราค่ะ AMH สูงแปลว่าเรามีไข่เยอะ ทีนี้เจ้าตัว PM 2.5 ไปทำให้ AMH ระดับมันลดลง นั่นก็แปลว่าไข่เราจำนวนมันจะลดลงด้วยค่ะ จากการที่ AMH ตัว PM 2.5 ทำให้ AMH ลดลงจำนวนลดลง นอกจากนั้นแล้วอะค่ะ เราพบว่า PM 2.5 ไปทำให้มีสารอักเสบในร่างกาย มีการลดภูมิต้านทานของร่างกาย นั่นแปลว่ามี free radical มีอนุมูลอิสระในร่างกายเราสูงขึ้น คุณภาพไข่ของเราก็จะลดลงไปด้วยเช่นกัน เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีลูกยากมากขึ้นนะคะ ถามว่าแล้วถ้าคนที่เขามีลูกไปแล้วล่ะคะ นอกเหนือจากการที่แบบส่งผลต่อคุณภาพไข่จำนวนไข่หรือว่าทำให้อสุจิคุณภาพไม่ดี แล้วส่งผลกับคุณแม่ตั้งครรภ์ไหม ในส่วนของคนที่ตั้งครรภ์เองอะค่ะ ก็มีรายงานเหมือนกันว่าตัว PM 2.5 นี้เนี่ยนะคะทำให้ส่งผลเสียหลาย ๆ อย่างเลย มีโอกาสแท้งสูงขึ้น มีโอกาสของการคลอดก่อนกำหนดที่สูงขึ้น และนอกจากนี้เองค่ะ พบว่าในส่วนของเด็กอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความผิดปกติที่สูงขึ้นได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัว PM 2.5 มันก็มีผลเสียค่อนข้างสูงทีเดียวเนาะ เพราะว่ามันไปทำให้มีเซลล์อักเสบในร่างกายเรา มีพวกอนุมูลอิสระในร่างกายเรา แล้วก็การที่เราจะป้องกันก็คือว่าใส่แมส ซึ่งแมสที่แนะนำหน้ากากอนามัยที่แนะนำก็คือในส่วนของ N95 ถึงจะป้องกันในส่วนของตัว PM 2.5 ได้ แล้วก็นอกจากนี้เองค่ะ อาหารการกินอย่างที่หมอบอกไปในตอนแรกว่าตัว PM 2.5 เนี่ยเขาส่งผลเสียก็คือว่ามันทำให้เซลล์อักเสบในร่างกายเรามันสูงขึ้น มันทำให้ในส่วนของอนุมูลอิสระในร่างกายสูงขึ้น นั่นแปลว่าอาหารที่จะช่วยได้ก็จะเป็นอาหารที่มีฤทธิ์มีสารในการต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง เช่นในส่วนของอาหารที่มีวิตามิน A สูง หรือว่าอาหารที่มีวิตามิน E สูงนั่นเอง หรือว่าในส่วนของวิตามิน C ที่สูงขึ้น เหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ในส่วนของ มีการลดตัว PM 2.5 หรือว่า กำจัดตัว PM 2.5 ออกจากร่างกายเรา ดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ เพราะว่า PM 2.5 ที่เข้าไปในร่างกายเราผ่านทางเส้นเลือดเนี่ยเขาก็จะถูกกำจัดออกไปผ่านทางปัสสาวะนั่นเองนะคะ รักษาบ้านเรือนให้สะอาดนะคะ ดูดฝุ่นบ่อยหน่อย มีเครื่องกรองอากาศหรือว่าปลูกต้นไม้ที่จะทำให้ช่วยฟอกอากาศได้ดีขึ้นนั่นเอง ทีนี้ถามว่าแล้วตัว สาเหตุ ตัวก่อให้เกิดในส่วนของ PM 2.5 ง่ายๆในบ้านเราการประกอบอาหารหรือว่าในออฟฟิศอย่างเช่นในเรื่องของ สารที่มันออกมาจากตัวปรินเตอร์ อีกอย่างหนึ่งเลยที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ ก็คือบุหรี่ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่จุดบุหรี่สูบปกติ หรือตัวบุหรี่ไฟฟ้าเองก็ตาม ในบุหรี่เหล่านี้เนี่ยมีสารที่พบว่ามีความอันตรายมากกว่าตัว PM 2.5 อีกค่ะ ทั้งในส่วนของบุหรี่ปกติหรือบุหรี่ไฟฟ้านั่นเอง ปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะเห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันได้รับความนิยมมากขึ้น แต่จริงๆแล้วมันผิดกฎหมายในบ้านเราอยู่เนาะ แล้วก็พบว่าบางคนอาจจะชอบ แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันกลิ่นมันไม่ฉุน มันก็ไม่น่าจะมีอันตรายหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ ตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีความแตกต่างตรงที่ว่าการเผาไหม้มันแตกต่างกันกับการจุด บุหรี่ปกตินั่นเอง เพราะฉะนั้นในตัวบุหรี่ไฟฟ้ามันก็จะไม่มีที่เรียกว่าทาหรือน้ำมันดินที่จะเป็นสารก่อให้เกิดมะเร็งปอด แต่มันก็ยังมีสารอื่นๆค่ะ อย่างเช่นพวกโลหะหนักนิกเกิล ตะกั่ว อย่างเงี้ย มันก็จะไปทำให้ มีผลในเรื่องของปอดอักเสบ นอกจากปอดอักเสบแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปอดอักเสบจากในเรื่องของสารต่างๆที่มันเข้าไปนั่นเอง แล้วถามว่าตัวบุหรี่ไฟฟ้า ติด ง่ายกว่าไหมคะ หรือการสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะเป็นการลดโอกาสของการติดบุหรี่จริงไหมคะ คำตอบคือไม่จริงเลยค่ะ ตัวบุหรี่ไฟฟ้าเองมันก็จะมีสารนิโคตินเหมือนกัน ซึ่งในกรณีของบุหรี่ที่เราติดบุหรี่มันก็จะมาจากตัวสารนิโคตินนี่แหละ แปลว่าทั้งบุหรี่ปกติและบุหรี่ไฟฟ้าที่มีนิโคตินมากเหมือนกันเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าก็จะทำให้ติดเช่นกัน แล้วก็รู้ไหมคะว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้า1ครั้ง1ปืดที่สูดเข้าไปเนี่ยมันได้รับปริมาณนิโคตินที่มากกว่าบุหรี่ปกติถึง1มวนเลยทีเดียว บางคนสูบบุหรี่ปกติอาจจะไม่ถึง1มวน แต่ว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้า1ครั้งได้รับปริมาณนิโคตินที่มากกว่า นั่นแปลว่าผลเสียที่เกิดขึ้นก็ย่อมมากกว่าเช่นกัน ไม่ได้แปลว่ากลิ่นหอมๆของตัวบุหรี่ไฟฟ้าแล้วร่างกายเราจะไม่ได้รับผลเสียนะคะ ทั้งในส่วนของคนที่สูบบุหรี่เองหรือว่าตัวของคนที่อยู่ข้างเคียง second hand smoker ที่ได้รับควันบุหรี่เข้าไปในคนที่อยู่ข้างเคียง คุณผู้หญิงที่อยู่บ้านเดียวกันกับคนที่สูบบุหรี่ หรือว่าลูกเด็กๆที่อยู่ข้างกับผู้ปกครองที่สูบบุหรี่ อันนี้เนี่ยก็จะได้รับผลเสียของบุหรี่ไปด้วยเช่นกันนะคะ ในส่วนของบุหรี่เองก็จะส่งผลเสียเช่นเดียวกันกับในกรณีของตัว PM 2.5 ได้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะทำให้มีเซลล์อักเสบเยอะขึ้น ลดภูมิต้านทานของร่างกายเรา ทำให้เรามีในเรื่องของอนุมูลอิสระในร่างกายเยอะขึ้น คุณภาพไข่ไม่ดี คุณภาพอสุจิไม่ดี จำนวนไข่ลดลง เหล่านี้ก็จะ confirm ได้ค่ะว่าตัวบุหรี่หรือว่าตัว PM 2.5 เองทำให้เรามีลูกยากนะคะ เดี๋ยวมาดูคำถามกันดีกว่านะคะ มีคำถามเข้ามาพอสมควรแล้วนะคะ วันนี้เรามาคุยกันในช่วงเย็นเนาะเกี่ยวกับเรื่องว่า PM 2.5 ทำให้มีลูกยากได้จริงหรือเปล่าแล้วสาเหตุมันเป็นยังไงนะคะ หลังจากนี้เราก็จะเปลี่ยนมาคุยกันในช่วงเย็นๆของวันพุธหลังจากเลิกงานแล้วเนาะประมาณ 5 โมงเย็นค่ะ